สวัสดีค่ะ เนื่องด้วยนะคะเราเนี่ยได้ลงคลิปสั้นนะคะ ที่เราได้รีวิวเจ้าตัวเยลลี่ญี่ปุ่นกินเปลือกได้ ลงไว้ในคลิปสั้นใน YouTube นะคะ ซึ่งจากที่ดูเนี่ยน่าจะมีคนสนใจมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ลักษณะของถุง เยลลี่ญี่ปุ่นนะคะ ที่เราได้มาที่อยู่ในคลิป อันนี้ก็คือสภาพนะคะ เราเนี่ยได้ลองกินไปบ้างแล้วนะคะ หลังจากที่ทำรีวิวไป ซึ่งก็จำได้ว่าตอนที่ได้มาเนี่ยมันจะมีทั้งหมด ห้ารสนะคะ ก็จะมีองุ่น สตรอเบอรี่ ส้มนะคะ แล้วก็แคนตาลูป แล้วก็สับปะรดนะคะ ถามว่าเจ้าตัวเยลลี่ญี่ปุ่นตัวนี้เนี่ยมันแปลกแล้วก็ไม่เหมือนเยลลี่ทั่วไปตรงไหนสำหรับความรู้สึกของเราเองนะคะ ซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้เราก็ซื้อมาเองเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถรีวิวได้แบบเอาความรู้สึกตัวเองออกมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆฟังนะ ถ้าสำหรับเราเราจะเอาทีละรสนะคะ ความรู้สึกเราเราคิดว่าในห้ารสเนี่ยรสที่อร่อยที่สุดน่าจะเป็นรสสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็รองลงมาเนี่ยก็จะเป็นองุ่น สตรอเบอรี่เรารู้สึกว่ากลิ่นของมันเนี่ยค่อนข้างชัดเจน แล้วก็ จะมีความหอมสตรอเบอรี่มากๆเลยนะคะ เทียบเท่ากับเจ้าตัวส้ม หรือว่าเจ้าตัวแคนตาลูปพวกเนี้ย เราคิดว่าพวกเนี้ยกลิ่นมันยังไม่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็กลิ่นเนี่ยจะออกผลไม้ปลอมๆนิดนึงนะคะ แต่ถ้าเป็นสองตัวนี้ สตรอเบอรี่กับองุ่นกลิ่นชัดที่สุด รสชาติเยลลี่ตัวนี้ค่อนข้างไปทางหวานนำไม่มีเปรี้ยวเลยนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะลองแกะให้ดูนะ อันนี้เป็นรสสตรอเบอรี่นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เหลือไม่เยอะแล้ว นี่นะคะ ทริค ที่ทำให้มันอร่อยนะคะ ก็คือ เอาแช่ตู้เย็นนะคะ เนี่ยมันจะทำให้ texture มันหนึบๆมากกว่าเดิมนะคะ เหนียวมากกว่าเดิมด้วย เนี่ยพอแกะข้างในที่พิเศษคือตรงเนี้ยมันจะเหมือนมีเป็นถุงห่ออยู่นะคะ ซึ่งไอ้เจ้าถุงนี้เราไม่แน่ใจว่ามันน่าจะทำมาจากพวกแป้งหรือว่าเป็นพวก เยลลี่แบบใสๆหรือเปล่านะคะ เนี่ยไอ้เปลือกเนี่ย มันก็จะสามารถกินได้เดี๋ยวเรากินให้ดู อืม ละลายไปแล้วนะคะ ซึ่งนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวมากัดให้ดู อืม texture ของมันจะมีความ ดึงๆหนึบๆนะคะ เคี้ยวอร่อยมาก แต่ก็จะแอบติดฟันนิดนึง จะไม่มีน้ำตาลโรยนะ จะเป็นเนื้อเยลลี่อย่างเดียวเลยนะคะ อืม ถ้าใครเป็นคนที่ชอบเยลลี่ที่มีความหวานนำไม่เปรี้ยวนะคะ ตัวนี้ชอบแน่นอน เพราะว่าเขาจะมีความกลิ่นหอมผลไม้ แต่ถ้าใครที่ชอบกินเยลลี่แบบเปรี้ยวๆหวานๆหรือชอบแบบที่มันมีน้ำตาลโรยด้วยนะคะ อันนี้ก็อาจจะไม่ได้ตรงกับความชอบเท่าไหร่นะคะสำหรับเราเนี่ยเรารู้สึกว่ามันคุ้มไหมกับราคาที่เสียไป หนึ่งถุงมันจะราคาประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าบาทร้อยเราได้มา หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาทนะคะ รู้สึกว่าถุงหนึ่งเนี่ยมันจะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท แต่ว่าเราไปได้ส่วนลดมาด้วยนะคะ มันก็เลยเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าบาท ซึ่งหลังจากนี้เนี่ยเชื่อว่ามันน่าจะราคาสูงขึ้นกว่านี้อีก เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยก็คือมันเป็นของใหม่ แล้วก็มันสามารถอัพราคาขึ้นไปได้นะคะ ถุงหนึ่งมันจะมาในถุงแบบนี้ ถุงหนึ่งจะมีประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า ชิ้น คละรสชาติมา การันตีไม่ได้ว่าถุงไหนมีรสอะไรมากกว่าหรือรสอะไรน้อยกว่านะคะ แต่ที่เราแอบไปสังเกตรีวิวมาหรือไปดูจากหลายๆช่องมานะคะ ก็จะมีบางถุงที่อาจจะได้แคนตาลูปมาน้อย หรือว่าอาจจะได้องุ่นมาน้อยนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ดวงของแต่ละคนในการซื้อนะคะ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็ลองหาซื้อได้หรือว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะทิ้งพิกัดตะกร้าไว้ให้นะคะ สามารถไปกดซื้อได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยกับการรีวิวองุ่นญี่ปุ่นกินเปลือกได้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ถ้าใครอยากได้อยากจะลองชิมดูไปดูได้เลยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย